สวัสดีเด้อจ้า มาค่ะ กาแฟอีกแล้วเด้อจ้า โอ้ย หอมขนาดค่ะ ชื่นใจ มา กาแฟจ้ะ กาแฟ กาแฟ กาแฟกับเตอค่ะ กาแฟกับกล้วยหอมค่ะ กล้วยหอมเนาะค่ะเนาะ มา กาแฟกับกล้วยหอมเด้อจ้ะเด้อ มาค่ะ เบิ่งแม่ว่าน่ะถ่ายคลิปสั้นเนี่ยค่ะ เหลียวเบิ่งว่าชมอันนาทีกว่าแล้ว เอาก็ยาวไปเลยเนาะค่ะเนาะ นั่งกินกาแฟกันไปเลย อันนี้ถ่ายทางยาวเนาะค่ะเนาะ ว่าน่ะถ่ายคลิปสั้นหน่อยนึงลงมัน อ่ะ ก็บ่ว่ากันค่ะ มากินกาแฟกับกล้วยหอมกับเอื้อย Tutaphafan เด้อจ้ะเด้อ อ่ะ แดดออกค่ะบัดนี้หั่น เมื่อกี้นี้เป็นสลึมสลัว ก็ยังเป็นอันนั้นอยู่ค่ะนี่ แดดออกละ กินง่ายดีเนาะค่ะเนาะ กล้วยนี่เนาะ วันนี้ก็คลิป อันนี้ก็กาแฟดำกับกล้วยหอมแม่นบ่คะ ก็บ่ได้คุยเยอะนะคะเด้อ เพราะว่าอันเอื้อยพันว่าน่ะ อัดคลิปสั้นนะคะ เรื่องของเรื่อง พอดีอัน ก็เลยปล่อยอัน เลยตามเลยเนาะค่ะเนาะ ก็สิลงแบบนี้ล่ะจ้ะ คำสั้นก็ต้องไปตัดไปเตอ เพิ่นบ่ทำเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเอื้อย คลิปของเอื้อยตุ๊กตานี่ส่วนมากสิเอื้อยบ่ได้ตัดต่อตะเลย อันแบบธรรมชาติซี้ค่ะ อ่ะ กาแฟกับอันกล้วยก็หมดไปแล้วเนาะค่ะเนาะ <laughs> อันสบายท้องนะคะ หอมชื่น หอมปากนำ อ่ะ กินหมดแล้วกะ บัดนี้ก็ไปบ่ค่ะ ไปเพื่อไปมันเนาะค่ะเด้อ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ